สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ติดตามข่าวสารกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีมาฝากเกี่ยวกับดีลของศูนย์หน้าครับสองคนนะคนแรกคือคาริมอาเดยามีกับอีกคนนึงครับอาตูกาบลันครับจาก เอฟ ซี บาเซลนะว่ามีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับทำไมข่าวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมาถึงดูเงียบๆจังวันนี้มีเหตุผลมาฝากครับแล้วก็เก็บข่าวเกี่ยวกับของเมสซี่ด้วยนะเรื่องของการโดนสั่งรื้อโรงแรมในบาร์ซ่าครับโอ้โหความเป็นมามันเป็นยังไงทำไมถึงโดนคำสั่งรื้อโรงแรมแห่งนี้ทั้งๆที่ก็เป็นโรงแรมหรูระดับแบบสี่ดาวห้าดาวด้วยนะแล้วก็บทสัมภาษณ์ของเมมฟิสเดอปายครับก่อนเกมเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับซึ่งก็จะเป็นเกมตัดสินและว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูการความพร้อมเบื้องต้นด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อในช่องทางออนไลน์บนหน้าจอยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักแล้วก็กู๊ดบายสิบเก้าสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสมีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่าสั่งซื้อในช่องทางเดียวกันนะครับส่วนสินค้าตัวไหนอยากลงเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อ inbox หลังไมค์ทางหน้าเพจมาได้เลยนะครับก็มาพูดคุยกันเรื่องแรกครับขอนำเสนอเรื่องของเมสซี่ก่อนดีกว่าก็อันนี้มีการรายงานจาก El Confidencial นะครับเป็นสื่อการเงินยักษ์ใหญ่สายธุรกิจนะของสเปนครับเขาบอกว่าศาลของสเปนเนี่ยมีคำสั่งให้รื้อถอนครับโรงแรมหรูของเมสซี่ที่ตั้งอยู่ในนครบาร์เซโลนาเนื่องจากมีการละเมิดมาตรฐานของเมืองครับทำผิดกฎนั่นเองจริงๆเมสซี่เนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมประมาณ สามถึงสี่ แห่งนะในบาร์เซโลนาในหมู่เกาะมายอร์กาแล้วก็มีในบ้านเกิดอาร์เจนตินารวมไปถึงที่สหรัฐอเมริกาด้วยอันนี้คือหนึ่งในนั้นนะครับโรงแรมมีชื่อว่า เอ็ม ไอ เอ็ม Sisques เป็นโรงแรมระดับ สี่ ดาวครับมีมูลค่า ยี่สิบหก ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เมสซี่เนี่ยซื้อเอาไว้เมื่อตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นโรงแรมที่ได้รับความนิยมครับ มี นักท่องเที่ยวพอรู้ว่าเมสซี่เป็นเจ้าของเนี่ย บางคนคาดหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปพักโรงแรมแห่งนี้เราอาจจะได้เจอเมสซี่หรือเปล่านะครับ ก็ได้รับความนิยมครับ หลายคนก็เข้าไปพัก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือ ค่าที่พักมันไม่แพงครับ ห้องธรรมดานะที่เป็นแบบห้อง standard ปกติเลยเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ต่อคืนครับ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยแค่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเองนะ แต่ว่า บรรยากาศสวยครับ ห่างจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ฟุตนะ ตามที่ข่าวบอก แล้วก็มีทัศนียภาพสวยงามครับ มองเห็นทั่วทั้งเมืองของบาร์เซโลนา มีสกายบาร์อยู่บนชั้นดาดฟ้า มีสระว่ายน้ำต่างๆนะครับ แต่สาเหตุที่มันต้องโดนสั่งรื้อนะ มีเหตุผลมาจากเขาบอกว่าระเบียงห้องของโรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่มาตรฐานของบาร์เซโลนาของเมืองเนี่ยนะเอาแบบแปลนมากางเนี่ยไอระเบียงเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เกินไปครับของแต่ละห้องนะมันไม่ได้มาตรฐานครับมันผิดแบบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเรื่องของการ ฝึกซ้อมนะแผนการรับมือเกี่ยวกับอัคคีภัยนะหรือว่าเวลาไฟไหม้อะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามีการรับมือเรื่องอัคคีภัยที่ล้มเหลวนะก็คือไม่ผ่านไม่ผ่านแผนงานที่ถูกกำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วไอ้เรื่องของระเบียงเนี่ยตามข่าวเขาบอกว่ามันไม่สามารถแก้ไขได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปทำสมมติอ่ะคุณขอไม่รื้อโรงแรมแต่เดี๋ยวเอ่อเรามาปรับเปลี่ยนเรื่องของระเบียงใหม่ก็คือเดี๋ยวรื้อแล้วก็สร้างใหม่เขาบอกว่าไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่า รื้อระเบียงสร้างใหม่เนี่ยมันจะส่งผลต่อโครงสร้างครับทำให้ตัวของโรงแรมตัวของตึกเนี่ยมีโอกาสที่จะถล่มลงมาได้ศาลก็เลยมีคำสั่งให้รื้อถอนครับแล้วก็คุณจะทำอะไรต่อหลังจากรื้อถอนแล้วก็ว่ากันไปรื้อถอนแล้วจะสร้างใหม่หรือเปล่าอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของเขาบอกว่าเมสซี่เนี่ยไม่รู้เรื่องนี้เลยนะที่ศาลสั่งให้รื้อถอนเนี่ยจนกระทั่ง El Confidencial ที่เป็นสื่อของสเปนเนี่ยสอบถามไปยังเมสซี่อยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมพอสื่อติดต่อไปเมสซี่ บอกอ้าวเหรอโรงแรมผมโดนสั่งรื้อเหรอเนี่ยผมไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะครับก็ตามข่าวเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการดำเนินการทางกฎหมายต่อไปก็เดี๋ยวจะต้องมาต่อสู้กันครับว่าเอ่อใครผิดใครถูกเอ่อจำเป็นถึงขนาดจะต้องรื้อเลยหรือเปล่านะสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างโรงแรมแห่งนี้ของเมสซี่นะครับจุดเด่นที่รับการยกย่องเนี่ยคือแนวทางความยั่งยืนครับเขาบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมเนี่ยผลิตจากวัสดุที่ ใช้ซ้ำหรือนำมารีไซเคิลใหม่ครับแล้วก็มีแท้งน้ำขนาดใหญ่ครับอยู่ในตัวของโรงแรมเพื่อรวบรวมน้ำเสียจากห้องอาบน้ำของทุกห้องในโรงแรมนะครับเอามากรองเป็นน้ำที่ใช้ใหม่ได้แล้วก็เอาไปไปแบบสำหรับรดน้ำต้นไม้นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโรงแรมที่ช่วยเอ่อเรื่องของความรักโลกด้วยนะแต่ว่าไอ้ระเบียงเจ้าปัญหาเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้อันนี้ก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันต่อไป นะแต่ว่า เอาว่ากันตรงๆนะอันนี้คือไม่ได้แบบพูด เอ่อโอเวอร์หรืออะไรยี่สิบหกล้านปอนด์อ่ะผมว่าอย่างเมสซี่ ถ้ามันผิดจริงๆไม่น่ามีปัญหาครับทุบแล้วสร้างใหม่ก็ได้นะคือยังไงพื้นที่มันก็เป็นมันก็เป็นของเมสซี่อยู่แล้วอะนะครับโรงแรมมัน สร้างใหม่มันก็ใช้เงินแหละโอ้โหแต่ว่าระดับนี้เนี่ยโอ้โหเงินหามาได้เท่านี้เป็นผมผมก็ยอมทุบนะเพื่อแบบจบปัญหาแล้วก็เออสร้างใหม่ให้มันถูกต้องตามหลักดีกว่า นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเดมเบเล่นะอันเนี้ยสาเหตุที่ต้องเอามานำเสนอในทุกๆวันเลยเดี๋ยวคนจะถามว่าโอ้โหอีกแล้วมีข่าวนี่อีกแล้วข่าวเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันเป็นอัปเดตเพิ่มเติมครับ หลังจากที่เมื่อวานผมนำเสนอไปว่าบาร์ซ่าเตรียมจะยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายให้กับเดมเบเล่ภายในเดือนนี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาครับว่าไอ้รายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาฉบับสุดท้ายที่จะยื่นให้เนี่ยมีตัวเลขค่าเหนื่อยเป็นยังไงบ้างนะเขาบอกว่าจากของเดิมเนี่ยที่บาร์ซ่ายื่นให้เดมเบเล่ครับเป็นค่าเหนื่อยรวมเงินโบนัสอะไรต่างๆแล้วนะครับตกอยู่ที่สิบล้านยูโรต่อปีครับ สิบล้านยูโรต่อปีนะที่บาร์ซ่ายื่นให้ครั้งแรกหารออกมาครับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณแสนเก้า อันนี้คือเบ็ดเสร็จแล้วแต่ว่าต้องหักภาษีด้วยนะครับเดมเบเล่ได้จริงๆเนี่ยไม่ถึงแสนเก้าหลังหักภาษีเนี่ยก็เอ่อประมาณสัก สี่สิบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเหลือเงินที่เอ่อเดมเบเล่เนี่ยได้รับจริงๆครับก็ ตกสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ประมาณ ประมาณแสนสอง นะโดยประมาณ ทีนี้ข้อเสนอครั้งใหม่ครับ ที่จะเป็น Final Offer หรือว่าข้อเสนอครั้งสุดท้ายบาร์ซ่าเพิ่มให้อีกหนึ่งล้านยูโร อ่ะบอกเอาไปเลยจากปีละสิบล้านเนี่ยเพิ่มให้รวมทุกอย่างแล้วนะครับตกปีละสิบเอ็ดล้านยูโรครับ สิบเอ็ดล้านยูโร หารออกมาสัปดาห์หนึ่งเดมเบเล่จะได้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยูโรครับ หลังหักภาษีเรียบร้อยแล้วเดมเบเล่จะได้เจ็ดล้านห้า ต่อปี สัปดาห์หนึ่งตกอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น สี่พันสองร้อยสามสิบ ยูโร นี่คือจำนวนที่บาร์ซ่าจะเพิ่มให้ หลังจากที่มีการประชุมร่วมกับเอเย่นมาหลายรอบแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุป ถ้าเกิดทางฝั่งของเดมเบเล่ยังคงปฏิเสธข้อเสนอครั้งนี้อีก บาร์ซ่า จะเริ่มมองหาทางออกในการปล่อยตัวเดมเบเล่โดยที่ไม่ให้เสียฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้ว ถ้าไม่ต่อก็ไม่ต่อครับ จะไม่มีการเพิ่มให้มากกว่านี้แล้ว ก็ถือว่าเข้าใจได้นะกับทั้งสองฝั่ง สโมสรเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะออก deadline ครับกำหนดมาเลยนะ มีความเด็ดขาดว่าถ้าคุณไม่เอาคุณก็ย้าย ถ้าคุณรับไม่ได้ ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขถามว่าน่าเกลียดไหมระดับเดมเบเล่ สิบเอ็ด ล้านยูโรต่อปีอ่ะผมมองว่าไม่น้อยเลยนะครับ อยู่ในจำนวนเงินที่ค่อนข้างน่าพอใจด้วยซ้ำแต่นักเตะเขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาย้ายฟรีเขาไปเรียกร้องเงินค่าเหนื่อยจากทีมอื่นได้มากกว่านี้ ยกตัวอย่างนิวคาสเซิลอย่างที่มีข่าวเขาพร้อมจะให้เดมเบเล่เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเอาไปเลย สิบห้า ล้านยูโร มากกว่าที่บาร์ซ่าจ่ายคือประมาณ สี่ ล้านยูโร นะมันก็เห็นถึงความส่วนต่าง อันนี้เป็นตัวนักเตะที่ต้องตัดสินใจว่าเขาจะเลือกอะไร ส่วนฝั่งของเอ่อเอเย่นอันเนี้ยผมว่าเขากำลังพยายามหวังผลจากตัวของเดมเบเล่ เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเดมเบเล่ย้ายฟรีได้เนี่ยเขาสามารถไปเรียกร้องเงินกินเปล่า หรือค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นจากสโมสรใหม่ที่จะมาเอาตัวเดมเบเล่ไป ก็พยายามทุกวิถีทางครับในการเป่าหูนักเตะ เฮ้ยอย่าต่อนะ เดี๋ยวเราพาย้ายทีมไปอยู่กับทีมอื่น เองจะได้เงินค่าเหนื่อยเพิ่มเติมเท่านี้เท่านี้นะ ส่วนค่าก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไป win-win ทุกฝ่าย อันนี้เป็นมุมมองที่แตกต่างกัน ซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าการประชุมครั้งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้เนี่ยจะออกมาเป็นบทสรุปยังไง ถ้าเกิดเดมเบเล่ไม่ต่อ ก็เป็นเพราะว่าเขากับเอเย่นไม่โอเคกับตัวเลขค่าเหนื่อยที่บาร์ซ่าเสนอให้ ไม่มีเหตุผลด้านอื่นนะครับ เราจะมองเรื่องของโอกาสในการลงสนามเนี่ย โอ้โห เดมเบเล่อยู่กับบาร์ซ่า ทุกครั้งที่หายเจ็บกลับมาได้ลงเล่นคือแทบจะการันตีตำแหน่งตัวจริงด้วยซ้ำแต่ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคืออาการบาดเจ็บที่เขาเผชิญอยู่ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าฟิตแบบเต็มร้อยผมถามหน่อย ทำไมบาร์ซ่าถึงจะไม่ใช้งานเดมเบเล่ถูกไหมครับ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไปทีมอื่นแล้วเขาได้โอกาสมากกว่าที่บาร์ซ่าผมบอกเลยนะว่านี่คือการคิดผิดมากๆ แต่ถ้าเกิดย้ายเพราะเรื่องของเงินอย่างเดียว อันนี้ก็เข้าใจได้ เราจะไม่ไปโทษนักเตะนะ คือผมไม่ใช่คนที่แบบไปต่อว่านักเตะที่มองเห็นค่าเหนื่อยเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าชีวิตเขาต้องกินต้องจ่ายต้องใช้เขาคือมนุษย์คนหนึ่งครับ ถ้าเกิดเขาจะย้ายด้วยเหตุผลนี้ ก็เข้าใจได้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนคาริมอาเดยามี่ครับศูนย์หน้าจากเรดบูลซัลซ์บวกที่ตกเป็นเป้าหมายของบาร์ซ่า ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยจากผู้สื่อข่าวแม็กซ์เบเลเฟลครับเป็นนักข่าวของ Sky Sport เยอรมันเขาบอกว่าอาเดเยมี่เนี่ยได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอจากบาร์ซ่าแล้วก็เตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ บาร์ซ่าเนี่ยทำการยื่นข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรไปให้กับอาเดเยมี่แล้วแต่ตัวนักเตะปฏิเสธไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากมาบาร์ซ่าแต่เขามีเหตุผลมากกว่านั้นครับเรื่องนี้เบเลเฟลเนี่ยอธิบายเอาไว้ในเว็บไซต์ของ Sky Sport Deutsch นะครับตัวนี้นะสามารถเข้ามาอ่านกันได้แต่ว่ามันเป็นภาษาเยอรมันซึ่งผมก็ไปแปลอ่านมาทั้งหมดแล้วเขาบอกว่า จากข้อมูลที่เราได้รับมาในตอนนี้เนี่ยอาเดเยมี่ปฏิเสธบาร์ซ่า นะเนื่องจากเขาต้องการจะตั้งหลักในบุนเดสลีกาครับ อาเดเยมี่เนี่ย นะมองว่าเหตุผลหลักๆคือเขาอยากจะพัฒนาในเยอรมันแล้วก็ตั้งหลักที่บุนเดสลีกาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมองไปที่การแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับเขาอยากจะพัฒนาตัวเองให้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติเยอรมันสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และเขารู้สึกว่าการที่เขาเนี่ยได้อยู่ในเยอรมันเล่นในบุนเดสลีกาจะทำให้เขาอยู่ในสายตาของฮันซี่ฟลิกครับเฮดโค้ช ผู้จัดการทีมชาติเยอรมันมากกว่าการย้ายไปเล่นที่สเปนครับถ้าเกิดไปสเปนเนี่ยกลัวว่าโค้ชจะไม่ค่อยเห็นฝีเท้านะก็เลยทำให้นักเตะเนี่ย น่าจะตัดสินใจเลือกอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เป็นบันไดก้าวแรกครับคือดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้ขัดขวางการย้ายของนักเตะในอนาคตอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ที่ดอร์ทมุนด์เสร็จปั๊บแล้วเขาเก่งจริงฝีเท้าเขาดีจริงเนี่ยดอร์ทมุนด์พร้อมขายแต่ว่าราคาก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะต้องแพงขึ้นด้วยนะครับเบเลฟิลบอกว่าตอนนี้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสที่เอ่อ อาเดมี่จะอยู่กับดอร์ทมุนด์นะจะย้ายไปดอร์ทมุนด์ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาร์ซ่าให้ความสนใจอย่างแท้จริงนะครับนี่คือเป้าหมายของบาร์ซ่าแต่ก็ด้วยเหตุผลที่อธิบายไปถามว่ามีมุมที่เข้าใจได้ไหมก็พอจะมีมุมที่เข้าใจได้นะคือเขาก็คงรู้สึกว่า อยู่ในเยอรมันมันก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นน่ะที่เขาสามารถเอาไปต่อยอดได้นะถ้าเขาพิสูจน์ตัวเองในบุนเดสลีกาเขาก็สามารถย้ายไปอยู่กับลีกอื่นๆได้ทั่วยุโรปเลยบาร์ซ่าก็ต้องรอคอยต่อไปครับว่าถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยก็ต้องตามดูฟอร์มเขาต่อนะกับดอร์ทมุนด์เนี่ยคือบาร์ซ่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับดอร์ทมุนด์อยู่แล้วนะครับอนาคตถ้าเกิดเขาเก่งจริงๆเนี่ยจะติดต่อดึงตัวมาร่วมทีมมันก็ยังสามารถทำได้ นะก็ถือว่า น่าจะ หมดสิทธิ์และสำหรับบาร์ซ่าในในตลาดมกราหรือตลาดซัมเมอร์ถ้าเกิดไม่มี อะไรเซอร์ไพรส์ขึ้นมานะครับ ในขณะที่อาตูกาบลันครับศูนย์หน้าจาก เอฟ ซี บาโซที่ตกเป็นเป้าหมายของบาร์ซ่าวันนี้มีการเปิดเผยจากสื่ออย่างสปอร์ตนะครับว่าสถานะของกาบรัลตอนนี้นะคือ standby ครับ standby ในที่นี้เนี่ยหมายความว่าเป็นตัวเลือกถัดไปนะคือรอคอยอยู่อะรอคอยการเป็นตัวเลือกอยู่แต่ไม่ได้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของบาร์ซ่าแล้ว ตอนนี้ในแนวรุกที่บาร์ซ่าอยากจะได้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือเฟรันตอเรสของแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะมองว่าเป็นคนละตำแหน่งแต่เฟรันตอเรสเล่นเป็นกองหน้าได้บาร์ซ่าเนี่ยจะเสริมแค่แนวรุกนะครับแค่คนเดียว นะตอนนี้ สื่อบอกว่าเป้าหมายเบอร์หนึ่งเนี่ย คือเฟรันตอเรสลองลงมาเนี่ยเป็นเอดินสันคาวานี่นะครับแล้วก็ลองลงมาเนี่ยก็คืออาตูกาบรันนักเตะ standby อยู่มีการพูดคุยข้อเสนอกันเรียบร้อยแล้วกับตัวของนักเตะนะครับก็ยินดีที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าส่วนฝั่งของบาเซลเนี่ยก็ไม่ปิดโอกาสครับพร้อมที่จะปล่อยด้วยจำนวนเงินค่าตัวที่ไม่ได้แพงมากจนเกินไปด้วยนะยังคง standby อยู่ในตอนนี้นะครับอย่างที่สปอร์ตบอกเลยนะ รอคอยอยู่ว่าถ้าเกิดสมมติบาร์ซ่าไม่ได้เฟร์รานตอเรสไม่ได้คาวานี่หรือไม่ได้ตัวเลือกอันดับสอง สาม สี่ก็จะหันมาหากาบรันฤดูกาลนี้ยังคงทำผลงานได้ยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยเขายิงไปแล้วยี่สิบห้าประตูจากยี่สิบหกนัด รวมทุกรายการแต่บาร์ซ่าก็ชะล่าใจไม่ได้ครับเพราะว่า มีทีมอย่างเวสต์แฮมลีดส์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ให้ความสนใจในตัวของศูนย์หน้าชาวบราซิลรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมไปดูฟอร์มมาเนี่ยก็จบสกอร์ดีนะมีความแข็งแกร่งแต่เราไม่รู้ไงว่าถ้าเขามาเล่นในลาลีกาเขาจะปรับตัวได้มากน้อยขนาดไหน นะอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ครับจนกว่าจะได้เห็นฟอร์มการเล่นจริงๆนะเป็นตัวเลือกที่ที่ดีครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าจะเอาหรือเปล่าค่าตัวตามที่สื่อบอกไม่แพงด้วยนะประมาณ แปดถึงสิบ ล้านยูโรแค่นั้นเองซึ่ง ถ้าสมมุติบาร์ซ่าไม่เอาแล้วในตลาดมกราคมไม่ได้ใครเลยเนี่ยผมจะรู้สึกเสียดายมากๆเลยนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามดู ทีนี้มาดูเรื่องของรายชื่อครับบาร์ซ่าประกาศออกมาแล้วนักเตะที่จะเดินทางไป มิวนิกนะครับเพื่อเจอกับบาเยิร์นนะก็อุสมันเดมเบเล่ครับมีชื่อกลับมาจะขาดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับก็คือเบอร์สิบ นะอันซูฟาติครับที่ไม่พร้อมนะทีมแพทย์เนี่ยก็ไม่อนุญาตครับให้ฟาติลงสนามแต่คิดว่าน่าจะเดินทางไปกับทีมด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่แค่ไม่มีชื่อลงสนามในเกมนี้ นะครับแล้วก็เบอร์สามสิบเจ็ดครับอ่าอีเลียสอัคโคมาชครับคนนี้ที่ผมบอกว่าบาร์ซ่าลงทะเบียนเพิ่มเติมไป นักเตะเนี่ยลงเล่นให้กับบาร์ซ่า ยู สิบเก้า นะในฟุตบอลยุโรปก็สามารถขยับเลื่อนขั้นของตัวเองเนี่ยขึ้นมาลงทะเบียนกับทีมชุดใหญ่ได้ตอนแรกไม่มีชื่อนะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน backup นะเป็นตัวเลือกละกันเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ลงหรือเปล่าแต่ว่าสื่อบอกเดมเบเล่เนี่ยจะออกสตาร์ตตัวจริงในเกมนี้นะครับแล้วก็เราอาจจะได้เห็นแผน สาม สี่ สาม นะกลับมาใช้งานครับผู้รักษาประตูแทเซเกนกองหลังสามคนนะอาราโคปิเก้แล้วก็กาเซียครับคู่มิดฟิลด์เนี่ยแฟรงกี้เดยอง นะกับเซคิโอบูสเกตนะครับวิงแบ็กสองฝั่งทางขวาก็คืออุสมันเดมเบเล่ทางซ้ายนะครับก็เอ่อเป็น เป็นจอร์ดี้อัลบานะแล้วก็หน้าสามตัวเนี่ยเป็นนิโก้เมมฟิสเดอปายแล้วก็เจ้าหนูกาบี นะอาจจะได้เห็นแผนนี้อีกครั้งหนึ่งในการรับมือกับฝั่งของบาเยิร์นนะครับส่วนทางนู้นเนี่ยก็ โจชัวคิมมิชจะลงสนามไม่ได้นะครับอันนี้ confirm แล้วเพราะว่าผลตรวจโควิดล่าสุดเนี่ยยังคงเป็นบวกอยู่ยังไม่หายจากอาการติดเชื้อนะก็ต้องกักตัวต่อไปก่อน นะครับแล้วก็ข่าวบอกว่า ทาง ยูเลียนนาเกลสมันนะอาจจะมีการ rotation นักเตะบางคนด้วยนะครับเพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยเขาก็การันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ผมว่าอย่างพวกเลวานดอฟสกี้อย่างพวกมุลเลอร์พวกนี้ไม่น่าจะพักน่าจะได้ลงสนามนะครับแล้วก็คิงส์ลีย์โกมันนะอัลฟองโซเดวีพวกนี้ด้วยก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวครับต่อให้ rotation ก็เถอะนะครับ ทีนี้เรามาดูบทสัมภาษณ์ของเมมฟิสเดอปายกันนิดนึงละกัน เดอปายบอกว่าเกมนี้มันเป็นเหมือนกับโอกาสสุดท้ายของเราและที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์มันเหมือนเป็นนัดชิงชนะเลิศนะเราเนี่ยต้องเตรียมใจให้พร้อมเพื่อทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วก็ต้องได้ผลลัพธ์ที่ต้องการผมเนี่ย ไม่ได้คิดว่าบาเยิร์นมีความอันตรายน้อยลงเลยแม้ว่าพวกเขาจะการันตีการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ไปแล้วเพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยเป็นทีมที่มีจิตใจแข็งแกร่งแล้วก็ต้องการที่จะคว้าชัยชนะอยู่เสมอ แน่นอนเราเนี่ยต้องการแก้แค้นเราคือบาร์ซ่าแล้วก็มันเป็นไปได้แฟนๆก็รู้เช่นนั้นเราไม่ได้คิดถึงการแข่งขันอื่นใดนอกเหนือจากแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับก็ ประมาณว่าไม่ได้มองไปที่การเล่นในยูโรป้านะอยากจะเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไป ก็ ก็ต้องสู้อะครับมันมาถึงขนาดนี้แล้วคือเราพลาดไปเองที่ในเกมเบนฟิก้าเราเก็บชัยชนะไม่ได้ถ้าเกมนั้นเราชนะเบนฟิก้าทุกอย่างก็จบแล้วนะครับเราจะไม่มาเครียดกับนัดนี้เลยนะต่อให้เราแพ้เราก็เข้ารอบไปแล้วแต่ว่านัดนี้เราต้องชนะบาเยิร์นถ้าเราไม่ชนะเราต้องไปลุ้นให้เบนฟิก้าไม่ชนะทางดินาโมเคียฟเช่นกันซึ่งมันยากครับเพราะว่าเคียฟเนี่ยไปเยือนเบนฟิก้าที่บ้านนะครับแล้วโอ้โหคือเขาเตรียมขุมกำลังมาเพื่อนัดนี้อย่างเต็มที่เกมที่เจอกับบาร์ซ่าเนี่ยรู้ก็รู้แล้วครับเขาจงใจตั้งรับ นะเพราะว่าเขาต้องการที่จะมาหวังผลในนัดสุดท้ายแบบนี้เขารู้ว่าบาร์ซ่าเจองานหนักอย่างบาเยิร์น ทีนี้ปิดท้ายเรื่องของเงินครับอันนี้หลายคนอยากรู้มากว่าการเข้ารอบน็อกเอาท์กับการไปเล่นในยูโรปาลีกเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับเอ่อเมื่อวานนี้มาก้าออกมาให้ข้อมูลครับเขาบอกว่าตอนนี้ บาร์ซ่าจนถึงตอนนี้นะครับเนี่ยจนถึง นัดนี้ก่อนจะเจอบาเยิร์นเนี่ยบาร์ซ่าได้เงินมาทั้งหมดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะเงินรางวัลนะครับ สิบห้าจุดหกสี่ ล้านยูโรอันนี้ยังไม่ได้รวมเงินถ่ายทอดสดนะเป็นเฉพาะเงินรางวัลที่เข้ารอบแล้วก็เก็บชัยชนะในแต่ละนัด สิบห้าจุดหกสี่ ล้านยูโรถ้าเกิดเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยได้อีก เก้าจุดหก ล้านยูโรเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้อีก สิบจุดหก ล้านยูโร ส่วนแชมป์ยูโรป้านะครับถ้าเกิดเป็นแชมป์เลยเนี่ยได้ สิบสี่จุดเก้า ล้านยูโรซึ่ง เราจะมองว่าถ้าเกิดลงไปยูโรป้าแล้วเราไปถึงแชมป์เนี่ยเราจะได้เงินมากกว่าการเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายจะพูดแบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้เงินรางวัลนะเงินรางวัลน่ะได้เยอะกว่าครับแต่คุณต้องเป็นแชมป์ยูโรป้าเท่านั้นนะคุณถึงจะเยอะกว่าการเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแต่ไอ้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดน้อยกว่า เข้าใจไหมครับมันแบ่งคนละส่วนเงินรางวัลเนี่ยได้เยอะกว่าก็จริงแต่การไปเล่นในยูโรป้าเนี่ยลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดคุณจะได้รับน้อยลงกว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับนี่แหละคือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทางการเงินนะแต่ว่าถ้ามันถึงตอนนั้นจริงๆเนี่ยเราก็ต้องยอมรับครับยูโรป้าก็ยูโรป้ายังไงก็ต้องสู้ต่อแล้วก็ต้องมองไปถึงแชมป์ด้วย นะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อมูลที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับครบถ้วนนะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอีกนิดนึงจะครบ เจ็ดหมื่น แล้วนะก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมครับกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะก็ วันพุธเนี่ยแจ้งเอาไว้นิดนึงแล้วกันว่าผมจะมีการเอ่อไลฟ์ปรีวิว ในช่วงค่ำนะครับประมาณทุ่มหนึ่งนะกับอินฟลูเอนเซอร์ทางฝั่งของบาเยิร์นด้วยอ่านะมาพูดคุยความพร้อมกัน ว่าเกมนัดนี้มันจะเป็นยังไงบ้างจะไปในรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันก็น่าจะมีไลฟ์ผ่านทางเพจ แล้วก็ใน YouTube ด้วยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ